ผ่านไปอย่างสนุกสนานพร้อมกับสาระดีๆค่ะกับกิจกรรม Road Show ในโครงการรักแม่รักแม่น้ำปีที่ 4 โดยกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมภายใต้แนวคิดว่าเยาวชนไทยทำได้แน่รักแม่รักแม่น้ำซึ่งสำหรับครั้งที่ 2 นี้นะคะก็ได้เดินทางไปจัดกิจกรรมให้กับน้องๆในโรงเรียนแถบลุ่มน้ำท่าจีนกันบ้างซึ่งก็คือโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยาจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะครั้งนี้นะคะน้องๆนักเรียนให้ความสนใจมาเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างมากมายทีเดียวพร้อมกับการต้อนรับที่ดีจากคุณองค์อาจตรีชั้นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยาค่ะต่อกันด้วยวัตถุประสงค์ของโครงการจากคณะเจ้าภาพคุณสุเทพพงษ์ไพโรจน์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมโรงงานภาคตะวันตกกรมโรงงานอุตสาหกรรมหลังจากนั้นนะคะก็ถึงคิวของพี่วิทยากรคนเก่งค่ะพี่โต้งรัฐภูมิอยู่พร้อมพี่เขาได้มาถ่ายทอดเรื่องราว500วัน 1,500 ไมล์เรื่องราวความรักที่มีต่อแม่สานต่อไปจนถึงความรักที่มีต่อแม่น้ำค่ะงานนี้ทำเอาน้องๆหลายคนซาบซึ้งไปกับสิ่งที่พี่โต้งนำมาถ่ายทอดนะคะจนถึงขั้นน้ำตาไหลทีเดียวค่ะ ปิดท้ายด้วยตัวแทนวัยรุ่นอย่างโต๋ ศักดิ์สิทธิ์vejsupaporn มาให้คำแนะนำน้องๆในการถ่ายทอดเรื่องราวความรักที่มีต่อแม่และต่อแม่น้ำผ่านเสียงเพลงค่ะแล้วก็จบกันด้วยมินิคอนเสิร์ตที่แสนจะเป็นกันเองและแสนประทับใจงานนี้เนี่ยเรียกเสียงกรี๊ดจากน้องๆโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยาได้ล้นหอประชุมทีเดียวค่ะ
เรามีชมรมอยู่ชมรมหนึ่งเรียกว่าชมรมรักท่าจีนซึ่งในชมรมนี้ก็มีนักเรียนเป็นสมาชิกอยู่เป็นจำนวนค่อนข้างมากเราให้นักเรียนทุกคนได้เห็นความสำคัญของแม่น้ำให้ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำไม่ทิ้งสิ่งของลงไปแล้วก็ให้ช่วยรณรงค์บอกคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านที่มีบ้านติดกับแม่น้ำให้ รักษาความสะอาดของแม่น้ำด้วย
เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรม Road Show โครงการรักแม่รักแม่น้ำในวันนี้
ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะทำให้พวกเราโรงเรียนวัดลิขิงวิทยาเนี่ยค่ะมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมโครงการในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนที่เราเป็นเด็กๆเป็นเยาวชนมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์แม่น้ำของเรายังไงได้บ้าง
ค่ะในฐานะที่หนูเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ สิ่งที่หนูจะทำได้คือไม่สร้างมลภาวะเพิ่มให้กับทางน้ำค่ะคืออย่างเช่นไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองไม่ปล่อยสารพิษของเสียลงในแม่น้ำค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณกรมโรงงานอุตสาหกรรมมากเลยค่ะที่มาจากกิจกรรม ให้กับพวกเราค่ะพวกเราก็จะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้มากกว่าเดิมค่ะ
เจ๋งมากน้อง
ซึ้งอะเป้ขอบคุณสองสาวมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครั้งต่อไปเราก็จะไปรณรงค์ให้น้องๆรักแม่รักแม่น้ำกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งก็เป็นอยู่ในลุ่มแม่น้ำบางปะกง
ค่ะ ค่ะ
ครับ